สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่นำเสนอโลกดึกดำบรรพ์ในยุคจูราสสิกที่มีไดโนเสาร์เป็นนักล่าชั้นต้นๆ ในวงโซ่อาหารและเริ่มกำเนิดสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกิดขึ้นบ้างแล้ว ซึ่งในขณะนั้นยังมีขนาดเล็กมากและหากินกลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงนักล่า ในขณะที่ในทะเลก็ยังคงมีนักล่าที่อันตรายอาศัยอยู่ ในคลิปนี้เราก็จะมาเล่าถึงยุค Cretaceous ซึ่งเป็นยุคทองของไดโนเสาร์ เช่นไททานาซอร์ Triceratops และผู้ล่าที่โด่งดังที่สุดคือ Tyrannosaurus rex ส่วนในมหาสมุทรก็เต็มไปด้วยนักล่าคล้ายกิ้งก่าทะเลขนาดใหญ่ที่ดุร้าย เช่นโมซาซอรัส รวมถึงเพลซิโอซอร์ และอิกทิโอซอร์ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ บนอากาศเทโรซอร์สัตว์เลื้อยคลานบินได้ยังคงเป็นผู้ครองท้องฟ้า แต่มีการวิวัฒนาการที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เช่นเคสซันโคทาลัส ส่วนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยังมีขนาดเล็กและออกหากินเวลากลางคืน แต่เริ่มมีความหลากหลายและมีบทบาทมากขึ้น ซึ่งในคลิปนี้ก็จะนำภาพสวยๆมาให้ชมกันอย่างเต็มอิ่ม ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
หลังจากยุคจูราสสิก โลกก็เข้าสู่ยุค Cretaceous ซึ่งเป็นยุคสุดท้ายของมหายุคมีโซโซอิก ยุคนี้กินเวลาประมาณ 79 ล้านปี ตั้งแต่ 145 ถึง 66 ล้านปีก่อน ทวีปต่างๆ ยังคงเคลื่อนตัวออกจากกัน โดยเฉพาะมหาทวีปกอนวานา เริ่มแยกตัวออกเป็นทวีปอเมริกาใต้ แอฟริกา อินเดีย แอนตาร์กติกา และออสเตรเลีย การแยกตัวนี้ทำให้เกิดมหาสมุทรแอตแลนติกที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ น้ำทะเลโดยรวมสูงกว่าปัจจุบันมาก ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปจมอยู่ใต้น้ำตื้นๆ ก่อให้เกิดทะเลภายในขนาดใหญ่หลายแห่ง พืชมีการวิวัฒนาการที่สำคัญของพืชดอกอันโกสเปิร์มซึ่งเริ่มปรากฏขึ้นและแพร่หลายอย่างรวดเร็วในช่วงกลางถึงปลายยุค Cretaceous พืชดอกกลายเป็นพืชที่โดดเด่นและหลากหลายที่สุด พืชจำพวกสนและปรงยังคงมีอยู่ แต่บทบาทเริ่มลดลงไป ในยุค Cretaceous แมลงมีความหลากหลายและแพร่หลายอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปรากฏขึ้นและการแพร่กระจายของพืชดอก ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อวิวัฒนาการและความหลากหลายของแมลง ในยุค Cretaceous เป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับการวิวัฒนาการของผึ้ง ซึ่งปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในยุคนี้ เชื่อกันว่ามีวิวัฒนาการมาจากตัวต่อที่กินเนื้อเป็นอาหาร แต่ปรับเปลี่ยนมาเป็นผู้ผสมเกสรพืช ผึ้งโบราณเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการแพร่กระจายของพืชดอก ทำให้เกิดความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันระหว่างผึ้งกับพืชดอก แมลงวันและด้วงก็มีความหลากหลาย และมีบทบาทในการผสมเกสรพืชดอก โดยเฉพาะบางชนิดที่กินเกสรและกลีบดอกไม้ มดและปลวกเริ่มปรากฏขึ้น และมีความหลากหลายในช่วงยุคนี้ พวกมันอาศัยอยู่เป็นอาณานิคมขนาดเล็ก และมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ ในฐานะผู้ล่า ผู้เก็บซากพืชซากสัตว์และปรับปรุงดิน แมลงปอและชีขาวยังคงเป็นนักล่าในอากาศและมีบทบาทสำคัญในวงโซ่อาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการล่าแมลงอื่นๆ ตั๊กแตน ตำข้าว และตั๊กแตนกิ่งไม้ก็ปรากฏอยู่ในบันทึกซากดึกดำบรรพ์ของยุคนี้ แมลงสาบคอกโรชซึ่งเป็นกลุ่มแมลงที่เก่าแก่มาก ยังคงมีชีวิตรอดและแพร่หลายในยุค Cretaceous ยุงและริ้นเป็นที่รู้จักกันดีจากซากดึกดำบรรพ์ที่ถูกฝังอยู่ในอำพันซึ่งมักจะรักษาสภาพของแมลงเหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์ทำให้เราได้เห็นรายละเอียดของแมลงในยุคนั้น มันอาจมีบทบาทในการแพร่กระจายเชื้อโรคเช่นกัน เชื่อกันว่าผีเสื้อและมดเริ่มปรากฏขึ้นในช่วงปลายยุค Cretaceous โดยมีวิวัฒนาการร่วมกับพืชดอกเช่นกัน ซากดึกดำบรรพ์ที่พบในอำพันหรือแอมเบอร์เป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญในการศึกษาแมลง อำพันเหล่านี้เกิดจากยางของต้นสนที่เคยปกคลุมโลกในยุคนั้น เมื่อแมลงติดอยู่ในยางไม้ มันจะแข็งตัวเป็นอำพันและรักษาสภาพของแมลงไว้อย่างดีเยี่ยมทำให้เราสามารถเห็นแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่นขนปีกและโครงสร้างร่างกายได้อย่างชัดเจน
เมื่อพูดถึงยุค Cretaceous แล้วสิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้คือไดโนเสาร์ ยุค Cretaceous ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยุคของนักล่าที่น่ากลัวอย่าง T-Rex เท่านั้น แต่ยังเป็นยุคที่ไดโนเสาร์กินพืชมีความหลากหลาย และมีขนาดใหญ่ยักษ์อย่างน่าทึ่ง ไดโนเสาร์กินพืชหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า herbivorous dinosaurs ปรับตัวได้ดีกับสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์หลากหลายชนิด ไดโนเสาร์กินพืชเหล่านี้เป็นแหล่งอาหารสำคัญของไดโนเสาร์กินเนื้อ และมีบทบาทสำคัญในวงโซ่อาหารเรามาทำความรู้จักกับไดโนเสาร์กินพืชในยุคนี้กัน อันดับแรกฮิปซิโลโฟดอนมีชีวิตอยู่ในช่วงต้นถึงกลางยุค Cretaceous ขนาดยาวประมาณ 1.5 ถึง 2.5 เมตร หนักประมาณ 20-70 กิโลกรัม เป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็กและว่องไวอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง สามารถวิ่งได้เร็วเพื่อหลบหนีนักล่า มีฟันที่เหมาะสำหรับการกินพืชใบอ่อนและพืชเตี้ยๆ พาร์โซซอรัสมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุค Cretaceous ยาวประมาณ 2.5 เมตร หนักประมาณ 90 กิโลกรัม เป็นไดโนเสาร์ออร์นิโดพอดสองขาขนาดเล็กเช่นกัน มีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่าฮิปซิโลโฟดอนเล็กน้อย คาดว่าอาศัยอยู่เป็นฝูงและกินพืชประเภทเฟิร์นและใบไม้เตี้ยๆ อันดับต่อมาโฮมาโลเซฟาเลมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุค Cretaceous ยาวประมาณ 3 เมตร หนักประมาณ 150 ถึง 200 กิโลกรัม เป็นไดโนเสาร์ประเภทพาชีเซฟาโลซอร์ที่มีกะโหลกศีรษะแบนราบหนา คาดว่าใช้กะโหลกศีรษะนี้ในการต่อสู้กับเพศเดียวกัน เพื่อแย่งชิงคู่ครอง หรือแสดงอำนาจ อาศัยอยู่เป็นฝูงเล็กๆ และกินพืชใบอ่อน สไปกีโมล็อกมีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุค Cretaceous ยาวประมาณ 3 เมตร หนักประมาณ 300 กิโลกรัม อีกหนึ่งแพชไชเซฟาโลซอร์ที่มีหัวหนาและมีหนามแหลมคมยื่นออกมาจากบนหัว คาดว่าใช้หัวในการต่อสู้เช่นกัน อาจจะอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆในป่าและกินพืช ต่อมา Parasaurolophus ปลายยุค Cretaceous ขนาดยาวประมาณ 9 เมตร หนักประมาณ 2.5 ตัน เป็นไดโนเสาร์ปากเป็ดหรือฮัดรอซอร์ที่มีหงอนยาวโค้งอยู่บนหัว คาดว่าใช้หงอนนี้ในการสื่อสารด้วยเสียงต่ำๆ และอาจเป็นตัวบ่งชี้เพศหรือสถานะทางสังคม พวกมันอาศัยอยู่เป็นฝูงใหญ่และกินพืชหลากหลายชนิด ไดโนเสาร์ Ankylosaurus มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุค Cretaceous ขนาดยาวประมาณ 9 เมตร หนักประมาณ 6 ตัน มีเกราะกระดูกหนาปกคลุมทั้งตัว และมีกระบองขนาดใหญ่ที่ปลายหางใช้ป้องกันตัวจากนักล่า ส่วนใหญ่จะหากินเดี่ยวๆ หรือเป็นคู่ กินพืชเตี้ยๆ และเฟิร์น และก็มาถึง Triceratops ไดโนเสาร์มีเขาที่มีชื่อเสียงที่สุด ขนาดยาวประมาณ 9 เมตร หนักประมาณ 6 ถึง 12 ตัน มีเขา 3 เขา และแผงคอขนาดใหญ่ ใช้ในการป้องกันตัวจากนักล่า และต่อสู้แย่งชิงคู่ คาดว่าอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง และกินพืชจำพวกพุ่มไม้เตี้ยๆ และเฟิร์น มีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุค Cretaceous ซันตาซอรัส ช่วงเวลาปลายยุค Cretaceous ยาวประมาณ 12 เมตร หนักประมาณ 7 ตัน เป็นซอโรพอดขนาดกลางที่มีเกราะกระดูกปกคลุมบนหลัง ทำให้แตกต่างจากซอโรพอดทั่วไป คาดว่าอยู่รวมกันเป็นฝูง และวางไข่เป็นรังรวมกัน กินพืชจำพวกใบไม้จากต้นไม้สูง และสุดยอดแห่งไดโนเสาร์ยักษ์ไททาโนซอร์ มีชีวิตอยู่ในช่วงยุคสมัยปลายจูราสสิกถึงสิ้นสุด Cretaceous พบทั่วโลกทั้งอเมริกาใต้ แอฟริกา เอเชีย ยุโรป อเมริกาเหนือขนาดเล็กสุด 10 เมตร ใหญ่สุดมากกว่า 30-37 เมตร เช่น อาร์เจนติโนซอรัส เป็นกลุ่มซอโรพอดกลุ่มสุดท้ายก่อนสูญพันธุ์ แม้ว่าไดโนเสาร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพวกกินพืชหรือ herbivores และกินเนื้อหรือ carnivores ชัดเจน แต่ในยุค Cretaceous ตอนปลายคือเมื่อประมาณ 70 ล้านปีก่อน จากหลักฐานทางกายวิภาคและซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบมีบางชนิดที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจกินได้ทั้งสองแบบหรือ omnivore เช่นโอเวแรปเตอร์ช่วงเวลา Cretaceous ตอนปลายประมาณ 75 ล้านปีก่อน ยาว 5-2 เมตร หนัก 20-30 กิโลกรัม มีจะงอยปากคล้ายนกแก้ว ใช้กินทั้งไข่แมลงและพืช เดิมเชื่อว่ากินแต่ไข่ แต่หลักฐานใหม่บอกว่ากินหลากหลายมากกว่า ตัวต่อมาออนิโธมิมัสขนาดยาว 3.5 เมตร สูงสะโพก 2 เมตร หนัก 150 กิโลกรัม รูปร่างเหมือนนกกระจอกเทศไม่มีฟัน ใช้จะงอยปากกินพืชแมลงและสัตว์เล็กๆ กาลิมิมัสมองโกเลียขนาดยาว 6 เมตร หนัก 440 กิโลกรัม เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์นกกระจอกเทศที่ใหญ่ที่สุด เชื่อว่ากินทั้งพืชแมลงและสัตว์น้ำขนาดเล็ก ไดโนเสาร์เทริซิโนซอรัส มองโกเลีย ยาว 10 เมตร หนัก 3-5 ตัน มีกรงเล็บยาวถึง 1 เมตร ส่วนใหญ่กินพืช แต่มีหลักฐานว่าอาจเสริมอาหารด้วยแมลงหรือสัตว์เล็กๆ ทรูดอนอเมริกาเหนือยาว 2.5 เมตร หนัก 50 กิโลกรัม มีสมองใหญ่เมื่อเทียบกับขนาดตัว ฟันบ่งบอกว่ากินทั้งเนื้อและพืช เช่นแมลง สัตว์เล็ก ผลไม้ ซีติพัตตีขนาดยาว 3 เมตร หนัก 100 กิโลกรัม ญาติใกล้ชิดของโอไฟแรปเตอร์กินได้ทั้งพืช แมลงและสัตว์เล็ก และเดโนไชรัส มองโกเลีย ขนาดยาว 11 เมตร หนัก 6 ตัน มีแขนยาวมาก ยาวถึง 2.4 เมตร ในกระเพาะพบซากพืชใบไม้ และเกล็ดปลา แสดงว่ากินได้ทั้งสองอย่าง
นอกจากไดโนเสาร์แล้วสภาพบนบกในยุค Cretaceous ยังมีสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโซ่อาหารอาศัยอยู่ร่วมกับไดโนเสาร์ยักษ์ด้วย มีทั้งที่มีขนาดเล็กเช่นเต่าบกและสัตว์จำพวกกิ้งก่าที่หลากหลาย และยังมีสัตว์เลื้อยคลานตระกูลอื่น ๆ ที่มีขนาดใหญ่ และน่าเกรงขามไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มจระเข้และงูโบราณ กลุ่มจระเข้ยักษ์ Cretaceous Crocodilian มีจระเข้โบราณขนาดใหญ่หลายชนิด ซึ่งเป็นนักล่าที่น่ากลัวไม่แพ้ไดโนเสาร์กินเนื้อเลยทีเดียว พวกมันอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำจืดและน้ำกร่อย และเป็นผู้ล่าอันดับต้นๆในระบบนิเวศ เช่น Deinosuchus มีความยาวประมาณ 10-12 เมตร หนักได้ถึง 8-10 ตัน ซึ่งใหญ่กว่าจระเข้ในปัจจุบันหลายเท่าตัว ด้วยขากรรไกรที่ทรงพลังและฟันที่ใหญ่โตทำให้มันสามารถล่าไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่ลงมากินน้ำได้ จระเข้ตระกูลซาโคซูคัส มีความยาวประมาณ 9-10 เมตร หนัก 4-5 ตัน มีจะงอยปากที่ยาวและกว้าง เชื่อว่ากินปลาขนาดใหญ่ เต่า และไดโนเสาร์ที่ลงมากินน้ำเป็นอาหารหลัก กลุ่มงูโบราณ Cretaceous Snake แม้จะยังไม่พบงูโบราณที่มีขนาดใหญ่เท่ากับไททันโอโบอาซึ่งอยู่ในยุคหลัง แต่ก็มีหลักฐานบ่งชี้ว่าในยุค Cretaceous มีงูขนาดใหญ่ที่ดำรงชีวิตร่วมกับไดโนเสาร์ งูซานาเจ อินดิคัส ความยาวประมาณ 3.5 เมตร ซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับงูส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบัน จากการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ที่พันอยู่รอบๆรังไข่ไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ ทำให้สันนิษฐานว่าซานาเจน่าจะกินลูกไดโนเสาร์ซอโรพอดที่เพิ่งฟักออกจากไข่เป็นอาหาร นอกจากจะอยู่บนบกแล้ว สัตว์เลื้อยคลานยังวิวัฒนาการจนเป็นนักล่าที่สามารถบินในอากาศได้ หรือที่เรียกว่าเทอโรซอร์และมีหลายสายพันธุ์ที่มีลักษณะและการดำรงชีวิตโดดเด่น เช่น เควตซันโคแอตลาส มีปีกที่กว้างมากที่สุด โดยคาดว่ามีขนาดกว้าง 10-11 เมตร ซึ่งใหญ่พอๆกับเครื่องบินขนาดเล็กเลยทีเดียว เมื่อยืนบนพื้นจะสูงประมาณยีราฟทำให้เป็นสัตว์ที่ครองท้องฟ้าในยุคนั้น เชื่อกันว่าเป็นสัตว์กินเนื้อกินสัตว์ขนาดเล็ก เช่น ปลา สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ จระเข้ หรือแม้แต่ลูกไดโนเสาร์ ฮัตเซกอปเตริกส์มีปีกกว้างประมาณ 10-12 เมตร และเป็นสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่สุดบนเกาะฮาเทค เป็นสัตว์กินเนื้อชั้นสูงสุดบนเกาะ โดยกินไดโนเสาร์แคระและสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ เป็นอาหาร เทโรซอร์สายพันธุ์เทเพจารา ปีกกว้างประมาณ 3-5 เมตร เป็นเทโรซอร์ที่มีหงอนใหญ่และโดดเด่นบนศีรษะ ซึ่งอาจใช้ในการดึงดูดคู่ครองหรือควบคุมอุณหภูมิร่างกาย มีขนาดเล็กกว่าเควตซันโคแอตลัสมาก ส่วนใหญ่จะกินปลาและสัตว์น้ำขนาดเล็ก ดีซันการิปเทรุส ปีกกว้างประมาณ 3 เมตร มีปากและกรามที่แปลกตา มีลักษณะคล้ายปากนกพิราบ แต่มีฟันแบน เหมาะสำหรับการบดเคี้ยว เชื่อว่ามันกินหอยปลาและสัตว์ที่มีเปลือกแข็งเป็นอาหารหลัก นอกจากที่กล่าวมาแล้วยังมีเทโรซอร์อีกหลายสายพันธุ์ เช่น อารัมบูเจียนีอา ที่มีปีกกว้างประมาณ 7-13 เมตร และมีคอที่ยาวมาก กินปลาและสัตว์เล็กๆบนพื้นดิน อาจรวมถึงลูกไดโนเสาร์ด้วย และทูแพนดักทิลัส ปีกกว้างประมาณ 5-6 เมตร ที่สันนิษฐานว่ากินผลไม้เป็นอาหารหลัก แต่ก็อาจจะกินสัตว์ขนาดเล็กด้วย
เอาละค่ะ ตอนแรกกะว่าจะพูดเรื่องยุค Cretaceous ให้จบในคลิปเดียว แต่ปรากฏว่ายิ่งทำไปเนื้อหายิ่งเพิ่มขึ้น จึงขอยกยอดไปคลิปหน้า ซึ่งจะมาพูดถึง T-Rex สุดยอดไดโนเสาร์นักล่าในตำนาน และเหล่านักล่าที่ใช้ชีวิตอยู่ในมหาสมุทร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ